พี่แคน
ว่าไง
ไปได้ยังทำงานอ่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอ้ย ยังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ
เอา
ขอไปอุ่นอ่าอ่องมันปูหน่อยได้ไหม กินจังเลย โอเค อืม น่ากินจังเลย กลิ่นหอมมาก
พี่กินอะไรอ่ะ
อ่องปูนาไง
คือ
ไม่เคยกินเหรอ
เออ
ก็มันเป็นมันปูอ่ะเอาใส่ในกระดอง
ปู ตัวใหญ่นะ
ไม่ใหญ่สิปูนา
อืม
ตัวก็ไม่ได้ใหญ่มากก็ประมาณเนี้ยอืมเนี่ยปูนา เขาทำแบบออร์แกนิกอ่ะ แล้วก็เอาเอามาทำวิธีของเขาอ่ะ
อ่า
เป็นมันปูล้วนๆไม่ใส่สารที่มันอันตรายอ่ะ
อืม อืม
กินง่ายอร่อย
อืม รสชาติเป็นไง
ก็คล้ายๆมันกุ้งนะ
อืม
คล้ายๆมันกุ้งเคยกินปะ
เคยเคย
เออเออเออแต่อันนี้มันจะเป็นมันปูอ่ะมันก็เป็นปูแทนอ่ะมันปู
อืม แล้วพี่ซื้อที่ไหนมาเนี่ย
เซเว่นร้านทั่วไปก็มี
เซเว่น
อืมมันอยู่ในโซนอ่าตู้แช่แข็งอ่ะ
ฮะ
อ๋ออ๋อ
มันฟรีซได้ไง
บ้าไปแล้ว
จริงมันฟรีซได้
หนูเคยเห็นในตลาดที่มันนึ่งเสร็จแล้วมันก็เอาออกมาขายเลยไม่เคยเห็นฟรีซใครไป
เออเออใช่ใช่อันนี้เคยเห็น
ยี่ห้อเนี่ย
ฟรีซจัง
ก็ยี่ห้อนี้มันเป็นอ่าเขาทำมาเพื่อฟรีซได้ไงของอ่องปูนาเนี่ยยี่ห้อเนี่ย
อืม
ขออีกชื่อยี่ห้ออีกทีชื่อยี่ห้ออะไร
อ่องปูนา
อ่องปูนา
อ่าจะซื้อกินนะดิเอายี่ห้อ รู้
ราคาพี่ราคาเท่าไหร่
หกกระดองสามสิบห้าบาท
หกกระดองใช่ไหม
ไม่แพงนะต่อพี่ มันได้เยอะนะ
ใช่ใช่มันมันไม่แพงไม่แพง
อ่า
อันนี้อร่อยวะ
แล้วเราอยาก
อันนี้อร่อยอ่ะเออ
อร่อยเหรอ
แล้วเราอยากกินเมื่อไหร่ก็เอามาเวฟได้เลย มันอยู่ได้นานมาก
อืม
ซื้อที่ไหนนะ
เซเว่นร้านทั่วไป
เซเว่นเหรอ ใช่ปะ
ไป เจอกัน
ไปกันเจอกัน
สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปาไปผ่อ วันนี้เราอยู่กันที่ไร่แสนสุข เราจะพากุคนมาผ่อวิธีการปลูกผักแบบบ่ใจ๊ดิน กับคุณโจ๊กเจ้าของธุรกิจกันเจ้า
เราไม่เหนื่อยครับ ไม่ต้องได้จับจอบเลยครับ
อืม
ต่างกัน และคือมันปลูกซ้ำได้ทันทีแล้วครับ มันไม่เหมือนกับปลูกบนดินเนาะ ปลูกบนดินโตมา ต้องพักแปลง พักแปลงสัก แล้วแต่เกษตรกรเนาะ อาจจะหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ แต่ไฮโดรโปนิกคือ เราเก็บปุ๊บ คนงานลงไปล้าง ใช้เครื่องอัดฉีดล้างเนาะ ปลูกต่อได้เลยครับ
อืม
โดยไม่ต้องรอไม่ต้องพักแปลง ไม่ไม่มีเชื้อโรค ไม่มีโลหะหนัก ไม่เหมือนกับในดินนะครับเนาะ ข้อดีของมัน ไม่เหนื่อย
อ่า
ไม่เหนื่อยแน่นอนครับ ไม่ไม่ไม่อาจจะเหนื่อยเหนื่อยน้อยกว่าการปลูกบนดินเนาะ บนดินคือต้อง มันมีค่าแรงงานที่เยอะกว่าไฮโดรโปนิก
อืม
นี่ปลูก เราปลูกสองสองงานใช้แรงงานคือ ตอนนี้แค่หนึ่งคนครับ แต่ถ้าเป็นดินนี่คือไม่ได้แล้วครับ ต้องทางครอบครัวถึงจะทำได้ ผักน้องพืชผักส่วนใหญ่แล้ว แล้วก็โดยเฉพาะอันนี้คือมันจะเป็นพันธุ์ของต่างต่างต่างประเทศนะครับ
อืม
ต่างประเทศก็ธรรมดาต้องชอบฤดูหนาว หน้าหนาวนะครับเนาะ อาจจะถึงแค่สามสิบกว่าวัน
ค่ะ
ก็เก็บเกี่ยวได้แล้วครับ มันจะฟอร์มเขาเรียกว่าฟอร์มรูปร่างรูปทรงของเขาจะสวยกว่าหน้าธรรมดาอยู่แล้ว
อืม
ฟอร์มเขาจะสวยเลยกลม แต่หน้าร้อนมีปัญหาครับ มีปัญหาธรรมดาครับของของพันธุ์ที่เขามาจากต่างประเทศเนาะ มันไม่เหมือนผักกาดบ้านเราเนาะ มันก็เป็นแผ่นนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เขาเขาทำขายมีขายแล้วเนาะเขาทำผลิตมาฉีกเป็น เป็นหนึ่งหนึ่งช่องหนึ่งหลุมหนึ่งช่องหนึ่งหลุม มันจะมีอยู่เก้าสิบหกช่องนะครับเนาะ
ค่ะ
ก็เท่ากับเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบหกเมล็ด
ค่ะ
แต่ผมใช้เพาะตั้งแต่ไม่ได้ใส่เมล็ดลงไปเลยครับ รอให้เมล็ดมันงอกก่อน แล้วผมถึงใช้ฟอร์เซปคีบลงไป
อ่า
อัตราการงอกมันก็จะ พอมาอยู่ฟองน้ำก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ อาจจะไม่ถึงร้อยนะตายไปต้นหนึ่งเขากรีดมาให้ครับ มันจะมีช่องสำเร็จ แผ่นละ แล้วแต่ แล้วแต่เว็บไซต์นะครับ ของผมก็ซื้อเยอะ ก็จะเหลือแค่แผ่นแปดบาท แต่ถ้าใน Lazada ก็สิบแปด มันจะมันแล้วแต่แหล่งครับ และจำนวนซื้อด้วย ตลาดของผมก็ส่วนใหญ่จะเป็นร้านสลัดโลครับหน้ามอพะเยาเนี่ยครับ กับร้านสเต็ก
อืม อืม
ร้านสเต็กก็ ตอนนี้ทุกทีแล้วก็รับเกือบทุกเจ้าครับ ในพะเยาเนี่ยครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ฟาร์มหยุดไปครับ พอดีมีปัญหาเรื่องเมล็ดพันธุ์ครับ มีมีผลก็เลย drop ไปดึงนี่ drop ไปหยุดไปสิบห้าวันแล้วครับกำลังรอโตครับ ประมาณสิบต้นกิโลครับ มันเป็นตามฤดูนะครับ ถ้าเป็นฤดูหนาว
อืม
ประมาณแปด
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดฤดูร้อนเนี่ยมันจะเบาครับ
อืม
น้ำหนักผักจะเบา ก็ประมาณสิบสอง
อืม
สอง สิบสองต้นต่อกิโล
ค่ะ
แล้วแต่สายพันธุ์ด้วยครับ ก็ search ดูได้ครับ ในเพจไฮโดรโปนิกพะเยา หรือว่าสอบถามทางร้านที่ใช้ผัก ไม่ว่าจะเป็นสลัดโลที่ไหนครับ น่าจะเป็นผักของของที่นี่นะครับ แล้วก็ก็อุดหนุนกันเยอะๆครับ รักสุขภาพก็อุดหนุนนะครับ